ก็สวัสดีด้วยนะ ก็ตอนนี้นะ เป็นเวลามืดแล้วนะ เสียงก็จะไม่ดีนะ วันนี้ก็จะมาสอนลง ifruit นะ เจ้าตัวนี้ เอาไว้เปลี่ยนพวกป้ายทะเบียนอะไรอย่างนี้นะ ก็ เริ่มแรกนะเข้าอินเทอร์เน็ตนะ แล้วพิมพ์ไปว่า ifruit จากนั้นนะหาคำว่า ifruit application ที่สาวกอะไรเนี่ย Grand Theft Auto คลิกเข้าไปฮะ โอเค จากนั้นนะ ให้เราเนี่ยทำตามที่มันบอกเลย เนี่ย ดาวน์โหลดอะไรของมันเนี่ย ดาวน์โหลดตามมันไปเลย เนี่ย เนี่ยนะ ก็ดาวน์โหลดไป ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะ ก็นะเดี๋ยวนะ มันจะดาวน์โหลดตรงไหนผมขออนุญาตดู อ๋อ ก็ก๊อปเจ้าตัวนี้นะ ก๊อปไปแล้วก็ไปพิมพ์ ไปพิมพ์ เอ พี เค อะไรเนี่ยที่มันให้ดาวน์โหลด แล้วก็ไปดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยนะฮะ ก็ ติดตั้ง ตั้งอ่า เมื่อติดตั้งเสร็จนะก็ อ่าผมติดตั้งเสร็จแล้วนะ อ่ามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้กับตัวนี้ กับตัวนี้ Q O O A P P เนี่ย Quick App อ่านไม่ออกนะก็คลิกเข้าไปฮะ อ่าตอนแรกมันจะมาอยู่หน้านี้ใช่ไหมฮะ ก็ กดก็ refresh ไปเรื่อยๆก่อนนะฮะกดสัก refresh สักสองสามรอบแล้วก็ คลิก ค้นหานะฮะจากนั้นให้พิมพ์ว่า Grand Theft Auto ifruit นะฮะ คลิกเข้าไปเลยครับ ก็จะมีเจ้าตัวนี้ขึ้นนะ เออ ก็คลิกเข้าไปฮะ โอเค จากนั้นนะมันจะมีให้ดาวน์โหลดนะก็กดดาวน์โหลดไปให้เรียบร้อย แต่ผมดาวน์โหลดแล้วก็กดเปิดได้เลยฮะ อ่ารอสักครู่นะ รอสักครู่นึง อ่า ผมรู้สึกว่าตอนนี้ เหมือนโทรศัพท์ผมอยู่ใน จี ที เอ บ้าเปล่า แต่มันก็ทำดีนะ อ่า ก่อนที่จะมาอยู่ในหน้านี้นะ มันจะมีให้เอ่อ search search in นะ อีเมลของ ของ Rockstar เกมของเราอะนะ Social Club นะครับ ให้ ล็อกอินเข้ามา เอ่อ เอ่อ ในส่วนต่างๆของผมก็จะไม่สอนละกัน เพราะว่า ผมยังไม่เคยเข้านะ ก็ไป ศึกษากันเอาเองนะ ว่ามันคืออะไรนะ ก็ เวลาที่จะเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นของเราเนี่ย เราก็ต้องเข้าไปที่ Los Santos Custom อ่า ก็คลิกไปเรื่อยๆ คลิก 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 อ่า อ่าแล้วเสียงอะอะไรเนี่ย อ๋อ อย่างเท่ เยดโด เยด อย่างเท่ อย่างเท่ โอเค ก็อาจจะได้ยินเสียงนิดหน่อยนะ เนื่องจาก ห้องนอนผมเนี่ย ช่วงเนี้ยมันหนาว มันก็ ขี้เกียจเปิดแอร์เปลืองค่าไฟค่าอะไร เยอะแยะนะ ก็ เปิดหน้าต่างแล้วก็พัดลมเอานะ อาจจะได้ยินเสียงรถ นิดนึง อ่ะ มาเริ่มเลย ตอนแรกนะ ก็ต้องเปิดเกมขึ้นมาแล้วค่อยเข้า เอ่อ แอป ifruit นะ เปิดแบบโหมดออนไลน์นะ ก็คลิกเข้าไปนะ อ่า เมื่อคลิกเข้าไปเสร็จแล้วนะฮะ ก็ เราก็สามารถเลือกรถได้นะ คือในนี้มันจะมีสิบคัน แต่ถ้า รถ ของเราเนี่ยมีมากกว่านั้นก็ มันจะกำหนดให้ สิบคันนะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะคะ ก็โอเค เวลาเราจะ เลือก เปลี่ยนป้ายทะเบียนเนี่ย เราก็ต้องคลิกเข้าไปที่รถ แล้วก็ตรงเนี้ยมุมด้าน ด้านบนขวาเนี่ย คลิกเข้าไปฮะ แล้วก็ กดตรงป้ายทะเบียนฮะ ให้มันกดไม่ได้วะ กดเพิ่มนี่ อ่า ก็พิมพ์ไปนะ อ่า แบบนี้แล้วกันอ่ะ ก็เสร็จสิ้นไว้นะ จากนั้นฮะ หลายคนก็ถามว่า ผมลบไปก่อนแล้วกัน ถามว่า เวลาเขียนเสร็จแล้วเนี่ย กดเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย ทำไงต่อ เลือกป้ายทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ย ก็มันจะอยู่ตรงไอ้เนี่ยเห็นไหม A B C เนี่ย เอาเดี๋ยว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  เราไปกดอะไรวะเนี่ย เอา เราไปกดอะไร what what the อ่ะโอเคไม่เป็นไร ก็มันจะอยู่ตรง A B C เพจอะไรเนี่ยนะ ก็ให้ไปกดที่กาลาดนะ ก็มาที่นี่นะ มันก็จะเปลี่ยนให้นะ เป็นป้ายทะเบียนที่เราเขียนไปเมื่อกี้นี้ แล้วจากนั้นมันจะยังไม่ให้นะ ก็คือ เราเนี่ยต้องกด ออเดอร์ตรงนี้ นี่นะนี่ กดไปฮะ เอออะไรเนี่ย โอเค คือมันบอกว่า ผม ไม่ได้ไม่ได้ จะจะอะไรเลย ไม่ได้ซื้ออะไรเลย ไม่ได้เลือกอะไรเลย ถ้างั้น ก็เอาอันนี้แล้วกัน อ่ะ โอเคนะ เสร็จสิ้น อ่ะ แล้วก็ที่กาลาด มันก็จะโหลดสักแป๊บนึงนะ อ่ะโอเค เนื่องถ้ามีสองอันแบบนี้นะให้กดตรงนี้ หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็กดที่กาลาดเลยนะ ก็มาตรงนี้ อ่า มันก็จะเปลี่ยนให้เป็นไทยแลนด์ เนี่ย เห็นไหม เปลี่ยนให้แล้วเป็นไทยแลนด์ อ่า คลิกไว้ จากนั้นกดออเดอร์ อ่า มันก็จะ บอกค่าเปลี่ยนนะฮะ ส่วน ค่าที่เราจะเปลี่ยนเนี่ย มันเป็นราคาที่แพงมาก หนึ่งแสนบาท แต่เมื่อเราซื้อไปแล้วเนี่ย เราจะได้เลยครับ ถาวรใช้ ใช้จนแม่งโดนแบนก็ ก็ไม่หายอ่ะ อ่ะ นะฮะ ก็ ใช้จนโดนแบนก็ ไม่ไม่มีวันหายนะ ขออนุญาตลบอันนี้แบบนี้นะ เนื่องจากผมไม่ชอบ ผมชอบป้ายทะเบียนชื่อผม เช่น จุดจุดจุดนะฮะ ไม่บอกแล้วกัน ก็นะฮะ กดออเดอร์แล้วก็เข้าไปรับที่ในเกมนะ ไปที่ Los Santos Custom แล้วก็จะมี มันก็จะมีอะไรให้จ่ายตังค์เนี่ยแหละ เป็นแสนบาทก็จ่ายจ่ายจ่ายไปให้นะ ก็เมื่อจ่ายเสร็จนะฮะ มันก็จะ ไป คุณก็ต้องไปที่แบบ ไปที่เลือกป้ายทะเบียนนะ มันก็จะมีคำว่าฟรี จากนั้นถ้าคุณจะเปลี่ยนสีของป้ายเนี่ย ก็ต้องเสียตังค์ ประมาณ ที่มันให้เลือกอะไรที่ตามไอเนี้ย ก็คงรู้เองอะ ศึกษากันต่อแล้วกันนะ ก็ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ขออภัยด้วยนะ ก็ลองศึกษาไปเรื่อยๆอ่ะ ฮะ มาสอนแค่นี้นะ ขอบคุณครับที่รับชมนะ กดติดตามและกด subscribe ด้วยนะ กด subscribe หรือถูกใจ <laughs> เมาฮะ ง่วง เที่ยงคืนนะ จะตีหนึ่งแล้ว ก็สวัสดีครับ